สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ รบกวนช่วยกดติดตามหรือกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ที่เราเกี่ยวหญ้าเสร็จแล้วนี่ เวลาวัวมากินหญ้านี่รู้สึกยังไงบ้าง
ชื่นใจ ได้
ชื่นใจ
ได้ยาให้วัวสบายใจเลย
อืม
ทำไม่ได้
เป็นยังไงคุณยายทำไม่ได้
ก็ต้องทำใจไป
โอ้มีไหมวัวอดหญ้าเนี่ยมีใจมีความสุขกับการเลี้ยงวัวมากไหม
จ้ะ
ยังไงบ้างครับ
สบายทำไม่มี ถ้าไม่มีวัวก็ ไปไหนไม่สบายใจ ไม่รู้จะทำอะไรเนาะ
อืม ครับผม คุณยายเลี้ยงคนเดียว
จ้ะตาก็ไปแล้ว
เวลา อืม คือเลี้ยงแก้เหงาใช้คำพูดนี้ได้ไหม
ก็
สวัสดีครับคุณยาย
ดีจ้ะ
ที่นี่ที่ไหนครับ บ้าน
ที่บ้านหมู่เจ็ด
ตำบล
ตำบลสำโรง
อำเภอ
อำเภอเมือง
จังหวัด
จังหวัดสุรินทร์
คุณยายชื่ออะไรครับ
ยายสงวนทัพไทย
ยายสงวนทัพไทย
จ้ะ
อ่า โอเคครับ
จ้ะ
เดี๋ยวเราไปไล่เรียงแนวคิดวิธีการเลี้ยงวัวไปชมกันครับ
จ้ะ
อันนี้คือคอกวัวของคุณยายเนาะ
จ้ะ
อ๋อ เอาคุณยายใส่หญ้าใส่ฟางรอแล้วเหรอ
ใส่เรา
อ๋อ เนี่ยผู้ชมครับ คุณยายเขาใส่หญ้าใส่ฟางรอวัวแล้วเนาะ ตอนเช้ามานี่ให้วัวกินอะไรครับคุณยาย
กินยา
กินหญ้า ตอนเที่ยงนะครับคุณยาย
ตอนเที่ยงก็กินยา
ตอนเที่ยงก็กินหญ้า แล้วให้ฟางตอนไหนคุณยาย
ถ้าหมดยา
อ๋อ ถ้าหมดหญ้าก็ให้ฟาง อ๋อ ครับผม ตอนนี้คุณยายทำอะไรอยู่ครับนี่
ก็ไปก็ไปคุ
เวลาได้ขี้วัวปุ๊บคุณยายก็จะเอามาใส่
ยาใส่เตาใส่อะไร
อ๋อ ใส่ผักใส่ผลไม้เลยนะผู้ชมครับ ใช้เกิดประโยชน์ทันทีเลย อืม นู่นนะผู้ชมครับ อืม อันนี้เป็นความสุขไหมครับคุณยาย
จ้า
อืม ความสุขนะคุณยายเนาะ
จ้า
ทำไมต้องเอาขี้วัวออกทุกวันครับคุณยาย
ยุงก็เยอะ
อ๋อ คือถ้าคอกวัวแฉะนี่ แมลงวันเยอะ
จ้า
ยุงเยอะ
ยุงเยอะ
อืม เป็นสาเหตุที่ให้คุณยาย เอาขี้วัวออกทุกวันเลยเนาะ ครับผม เหนื่อยไหมครับคุณยาย
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย อืม อายุเจ็ดสิบเท่าไหร่นะครับคุณยาย
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้านะครับ เอาขี้วัวออกทุกวัน หาหญ้าให้วัวทุกวัน เลี้ยงคนเดียวเลยครับคุณยาย
จ้า
อืม ผู้หญิงเก่งนะนี่ ถ้าสามตัวไหวไหมครับคุณยาย
ไหว
ไหวป่ะ
แต่ป้าขายขายทุกปีเลย
ขายทุกปี
จ้าได้แต่ลูกและแต่ตัวผู้นี่เพิ่งได้ตัวเมีย
ได้ อ๋อ ตัวเมียก็เลยไม่ขาย
ไม่ขาย
ครับผม อ้าวเชิญเลยครับคุณป้าทำต่อเลยครับ อืม สำคัญเลยนะครับว่าคอกวัวต้องแห้งนะคุณยายเนาะ
จ้า
อืม
หาแห้งก็สบาย
วัวของคุณ ถ้าแห้งก็สบาย
จ้าสบายใจ
ทำไมถึงว่าอย่างนั้นครับ
ก็ดูไปมัน อะไร ยุงก็เยอะ
อืม คือถ้าคอก
แมลงวันก็เยอะต้องเอาออกแล้วก็ไม่ค่อยมีแล้วก็ เอาโอ้ยแห้งแล้วก็
อ๋อ เอาขี้แห้งมากลบ
จ้ะ
เมื่อกี้ที่คุณยายบอกว่าสบายใจคนเลี้ยงด้วย
อ๋อ
อ๋อ
อืม
คือเราไม่มีอะไรทำแล้วเนาะคุณยายเนาะ ก็ถ้าเลี้ยงวัวก็ต้องเลี้ยงให้ดีที่สุดนะผมว่าเนาะ
จ้า
ครับผม
ตอนเช้ากินข้าวเสร็จก็ไปแล้ว
หายากกี่ชั่วโมงครับคุณยาย ทั้งวันเลยไหม
ไม่ถึง
ครึ่งวัน
ครึ่งวัน
อืม ครับผม
ต้อง มาดูแลเขาที่นี่อีก
อืม แต่ว่าหลักๆคือแล้วคือคุณยายจะต้องเอาวัวออกข้างนอกเนาะ เอาออกทุกวันไหมครับคุณยาย
เอาออกทุกวัน
ทำไมต้องเอาออกครับคุณยาย
มัน แฉะมันอะไรยุงก็กัด ถ้าเอาออกก็โล่งอก
อ๋อ ถ้าวัวออกข้างนอกก็โล่งอกคนเลี้ยงด้วย
จ้า
สบายใจ
สบายใจ
ครับผม ยายครับยายมีความสุขกับการเลี้ยงวัวมากไหม
จ้า
ยังไงบ้างครับ
สบายถ้าไม่มีบัวถ้าไม่มีบัวก็ <laughs> ไปไหนไม่สบายใจ ไม่รู้จะทำอะไรเนาะ
อื ม ครับผม คุณยายเลี้ยงคนเดียว
จ้าตาก็ไปแล้ว
เวลา อืม คือเลี้ยงแก้เหงาใช้คำพูดนี้ได้ไหม
ก็เงินก็ได้ ค่า
อืม
เขาแหละ
อืม
ได้ชื่นใจ ทุกปี บางทีปีหนึ่งก็ได้สามหมื่น แต่ปีนี้ได้น้อย
อ๋อ ครับผม แสดงว่าสิ่งที่คุณยายทำอยู่มันเป็นทั้งเงินเป็นทั้งความสุขเลย
จ้ะ
อืม ถ้าเราไม่เลี้ยงวัวเราก็ไม่รู้จะ
ไม่รู้
ว่าจะเอาอะไรมาใช้เนาะ
หงุดหงิด
อืม
ถ้ามีบัวก็ก็ยังชั่วหน่อย
ครับผม กินแค่หญ้ากับฟางวัวของคุณยาย
จ้ะ ไม่มี
อาหารเสริมไม่มีอะไร
ไม่มีเลย
อืม มันก็ยังอ้วนนะคุณยายเนาะ ยังแข็งแรงเนาะ
จ้ะ
ครับผม อันนั้นคือฟางของคุณยายเหรอครับ
จ้ะ
มีกี่ก้อนครับคุณยาย
มัน หกก้อน
หกก้อน
หกหกก้อนจริงหมด
<laughs>
นี่เอ ทั้งหมดมาสามสิบห้าก้อน
วัวสองตัว
สองตัว
ฟางสามสิบห้าก้อน
จ้า
พอไหมครับคุณยาย
สงสัยไม่พอ
<laughs> ถ้าไม่พอทำยังไงครับ
ไปซื้อเขา
อ๋อ ไปซื้อเขา ครับผม แต่ว่าถ้าเลี้ยงวัวเนาะ ผมว่าถ้าเราลงทุนน้อย ขยันหาหญ้ามันก็อยู่ได้เนาะ ครับผม
ตก ไปไปเกี่ยวหญ้าไม่ ไม่ได้ก็เอามาเผื่อ
อ๋อ ครับผม แสดงว่าฟางนี่เป็นอาหารเสริมแต่หลักๆแล้วคุณยายก็จะให้กินหญ้า
จ้า จ้า
ครับผม แต่ถ้าฝนตกนี่ก็คือให้กินฟางเนาะ
จ้า
อ๋อ ครับผม มีเหนื่อยมีท้อบ้างไหมครับคุณยาย
จ้า
มีเหนื่อยมีท้อบ้างไหมครับ
ไปไปเกี่ยวหญ้าไม่ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยเลยเหรอ เวลาที่เราเกี่ยวหญ้าเสร็จแล้วนี่ เวลาวัวมากินหญ้านี่รู้สึกยังไงบ้าง
ชื่นใจ ได้
ชื่นใจ
ได้ยาให้วัวสบายใจเลย
อืม
ทำไม่ได้
เป็นยังไงคุณยายทำไม่ได้
ก็ต้องทำใจไป
อ๋อ มีไหมวัวอดหญ้าเนี่ยมีไหม
ไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมี อืม
หาตลอด
พยายามหาให้ตลอด
พยายามหาให้ได้เลย
ครับผม เวลาคุณยายไม่สบายล่ะทำไงล่ะทีนี้
ให้กินฟาง
ให้กินฟางอืม
ไม่ค่อยไม่สบาย
แข็งแรงเลยใช่ไหม ไหนดูกล้ามหน่อยครับ เบ่งกล้ามให้ดูหน่อย
กล้ามอะไร
<laughs> ตอนนี้ก็ได้ปุ๋ยแล้วนะผู้ชมครับ ยายก็จะไปเทที่ ผัก อืม อีกกี่ปีคุณยายจะเลิกเลี้ยงนี่
เดี๋ยวค่อยดูก่อน
<laughs> เดี๋ยวค่อยดูก่อน อืม เอา
ถ้าเดินไม่ได้ก็
ค่อยว่ากัน
จะ
อืม
ถ้าเดินไม่ได้ก็ไม่ต้องเลี้ยงแล้ว
อืม แต่ว่าตอนนี้ยังยังพอทำได้เนาะ
จ้า
ครับผม คุณยายก็เอาขี้วัวออกอย่างนี้ทุกวัน
จ้า
อืม แล้วก็มาใส่ผักใส่อะไรเนาะ
ใส่ตามนี่เลย
ครับผม ชื่นใจไหมคุณยาย
ชื่นใจ
อืม เนี่ยผู้ชมครับ เป็นความสุขจริงๆนะคุณยายเนาะ
จ้า
เราได้ปลูกผัก ได้เอาขี้วัวมาใส่ที่ผักเนาะ อืม เนี่ยผู้ชมครับ มันเป็นความสุขของคนที่เลี้ยงวัวนะคุณยายเนาะ
จ้า
ขอให้คุณยายอายุมั่นขวัญยืนนะครับ
จ้า
ขอให้ร่างกายแข็งแรงนะครับคุณยาย
จ้า
ครับสวัสดีครับคุณยาย ตอนนี้คุณยายก็จะ จุดไฟไล่ยุงเนาะคุณยายเนาะ ใส่อะไรบ้างครับยาย
ใส่ฟาง
ฟาง
นิดเดียวก็
แล้วก็มีหญ้าสดเนาะ
จ้า
ครับผม ต้องใส่ขี้วัวไหมครับคุณยาย
ไม่เคยใส่
ไม่เคยใส่อ๋อคุณยายจุดแค่นี้
ต้องใส่ไหม
ไม่ต้องใส่ครับคุณยายเอาที่คุณยายทำเลยครับ ก็คือหลักๆก็คือใช้ฟางกับหญ้าสดนะคุณยายเนาะ โอ้ใช้เทียนเลยนะผู้ชมครับ ถ้าเราไม่จุดนี่วัวไม่ได้ไม่ได้นอนเลยใช่ไหมครับคุณยาย
ไม่นอน
เพราะอะไรครับ
ยุงเยอะ
อ๋อยุงเยอะ โอ้แต่นี่ก็ควันดีเหมือนกันนะคุณยายเนาะ อืมเนี่ยผู้ชมครับ
ท้องอีกแล้ว
ท้องอีกแล้วเวลาวัวท้องนี่ดีใจไหม
นี่ใช่
ดีใจยังไงบ้างครับ หันหน้ามาหน่อยยายดีใจยังไงบ้างอืมยิ้มอย่างนี้เลย
จ้า
ครับผม อันนี้คือวัวของคุณยายเนาะ
จ้านี่สองตัว
สองตัวเลยบ่ยาย
จ้า
อืมคุณยายอายุเท่าไหร่แล้วครับนี่
เจ็ดห้า
เจ็ดสิบห้า
จ้า
ยังมีแรงดึงเชือกไหมนี่
ก็ดึงอย่างนั้น
<laughs> ก็ดึงอย่างนั้นแหละอ๋อคุณยายเลี้ยงมากี่ปีแล้วครับนี่
โอ้หลายปีแล้ว
ทำไมถึงยังเลี้ยงอยู่ครับคุณยาย
ก็เลี้ยงมาแล้วต้องเลี้ยงต่อ
อืม อันนี้คือลูกวัวของคุณยาย
จ้า
อืมคุณยายเกี่ยวหญ้าเองเหรอครับ
จ้า เกี่ยวเอง เกี่ยวเองเลย
จริงนะ
จริง
แล้วเอามายังไงคุณยาย
รถเข็น
ไหวเหรอ
ไปลาก
แล้วยกใส่รถเข็นยังไงครับ
ยกมันง่ายแต่มัน ไกลก็
อ๋อ
ต้องลากมา
ครับผม
เกี่ยวไกลก็ต้องใส่กระสอบ
อ
ใส่กระสอบื
ม ภูมิใจมากไหมครับคุณยาย
จ้ะ
ภูมิใจยังไงบ้าง
เห็นพวกเขาภูมิใจ
อืมเห็นวัวก็ภูมิใจครับผมเอาง่ายเนาะ ผมอยากจะให้คลิปนี้เนาะเป็นแรงบันดาลใจนะยายเนาะ สาเหตุที่ยายยังเลี้ยงวัวได้หนึ่งก็คือ ความสุขเลยเหรอครับคุณยายอ๋อ
เลิกเจียมก็เจียมตลอด
ครับผมอันนี้คือวัวของคุณยายเนาะ
จ้ะ
เป็นวัวลูกผสมแต่ว่าติดวัวไทยบ้านนะยาย เลี้ยงง่ายไหมครับวัวพวกนี้เนี่ย
เนี่ย
ยายให้กินอะไรบ้างครับ
กินแต่สมองกะยาโอ้ยกะกะจะมา
กินแต่สเมา กับเจเมิง
กินกะ
มีสเมามีเจเมิงมีหญ้ากับฟางเนาะ ครับผมสุดท้ายนะครับอยากให้คุณยายฝากข้อคิดดีๆถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวต้องทำไงบ้างครับ
ต้องมีใจรัก
ครับผม
แล้วก็ชื่นใจ
อืมประมาณนั้นเลยใช่ไหมครับ
จ้า
ครับผม ก็ประมาณนี้เนาะ
จ้า
ครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชมเจอกันคอกหน้าครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีจ้า